มาตัวที่สอง
โอ้ตัวนี้หนักแห้งเด้อครับนี่เด้อ
โอ้
แจ๋วแหววแล้วครับโอ้โห พี่ เต็มครับเต็มกระโด้งข้างเลยตัวนี้
เพิ่งใส่เองเนาะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ติดแล้วก็จะปล่อยให้ลุดยาก
บีบหัวเลยนะ
เช็คตีนหม้อก่อนนะเมื่อกี้นี่
<laughs> 6 เส้นนี่ถูกดีอะ
นี่ครับ
อุ้ยอุ้ย
ชิบหายแล้ว อยู่ไปเถอะเว้ยกัน
อยู่ไส
นี่อยู่นี่
<laughs>
โอ้ย
เกือบไม่ได้กินแล้วโอ้ยเอามันตายรถจะได้กะกลับไป
เนาะ
เออกลับไปเฮ็ดคือเก่า เดี๋ยวบ่ได้กิน
แท้ละ นี่แหละอันจกปลาเลยถ้าโยนขึ้นบกแล้วเลยนะไอ้ เกือบได้งานเลย
นะครับเกือบบ่ได้กินครับตัวนี้
โยนขึ้นบกเลย